เคยรู้สึกไหมครับว่า เราอยากพัฒนาตัวเอง อยากเก่งขึ้นไวๆ แต่เหมือนมีอะไรบางอย่าง ฉุดเราไว้ตลอดเวลา บางทีมันไม่ใช่เพราะเราไม่มีเวลา ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่เพราะเรายังทำพฤติกรรมบางอย่างที่บั่นทอนตัวเองอยู่ทุกวัน วันนี้ผมอยากชวนคุณเช็คตัวเองด้วยกันครับ กับ 10 พฤติกรรมที่ควรเลิกถ้าอยากพัฒนาให้เร็วขึ้นจริง ๆ ข้อ 1 ตื่นเช้าแต่เล่นมือถือทันที คุณอาจจะบอกว่าก็แค่เลื่อนดูนิดเดียว แต่รู้ไหมครับ แค่ 15 นาทีตอนตื่น เรากำลังยอมให้สิ่งอื่นมาเป็นตัวกำหนดอารมณ์ของวันนั้น หยุดเล่นมือถือทันทีหลังตื่น ลองหายใจลึกๆ หรือจดเป้าหมายประจำวันแทน ข้อ 2 เลื่อนอะไรที่ควรทำออกไปเรื่อยๆ ไว้ก่อน พรุ่งนี้ก็ได้ คุณรู้ไหมครับคำนี้ฆ่าความสำเร็จของคนมาแล้วไม่รู้กี่ล้านคน หยุดผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าจะเริ่มต้น ลองบอกตัวเองว่าแค่ 5 นาที แล้วลงมือทำทันที ข้อ 3 เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากเกินไป ทำไมเขาถึงเก่งกว่าเรานะ คำถามนี้ไม่มีประโยชน์เลยครับ มันไม่ช่วยให้คุณโตขึ้น มีแต่จะทำให้ใจเราหดลง หยุดเปรียบเทียบแบบลบ เปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวานพอครับ ข้อ 4 กลัวจะผิดพลาดจนไม่กล้าลอง คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม คนที่พัฒนาเร็วคือคนที่ลองก่อนรู้ เพราะไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรก เลิกถามว่าถ้าผิดล่ะ เริ่มถามว่าจะได้เรียนรู้อะไรจากมัน ข้อ 5 คิดเยอะแต่ไม่ลงมือทำ วางแผนดีแค่ไหน ถ้าไม่เริ่มก็ไม่มีวันถึง หลายคนเก่งมากในการคิด แต่ไม่เริ่มสักที หยุดหมกมุ่นกับแผนที่สมบูรณ์ เริ่มจากเวอร์ชั่นแรกที่ไม่สมบูรณ์ก็ได้ แล้วค่อยๆ ปรับไป ข้อ 6 อยู่กับคนที่ดูดพลังชีวิต บางคนอยู่ใกล้แล้วเราหมดแรง เพราะเขาชอบบน ดึงเราลง คิดลบกับทุกอย่าง อย่าให้ตัวเองต้องใช้ชีวิตในพลังลบแบบนั้นทุกวันเลยครับ หลีกเลี่ยงคนที่เอาแต่บ่น ไม่สร้างสรรค์ หาเพื่อนร่วมวงที่ช่วยเติมไฟให้เรา ข้อ 7 ติดคำว่าต้องรอให้พร้อมก่อน ข่าวร้ายคือไม่มีใครพร้อม 100%หรอกครับ แต่ข่าวดีคือ คุณไม่ต้องพร้อมก็เริ่มได้เลย เลิกใช้คำว่า รอก่อนเป็นข้ออ้าง เริ่มตอนอย่างไม่พร้อมแล้วเรียนรู้ไปด้วย ข้อ 8 ใช้เวลามากเกินไปกับสิ่งที่ไม่ได้พัฒนาเรา ดูซีรีส์ทั้งวันเลื่อน TikTok ไปเรื่อย ไม่ผิดครับที่จะพัก แต่ถ้าทุกวันมันหมดไปกับเรื่องเดิมๆ คุณจะรู้สึกแย่กับตัวเองโดยไม่รู้ตัว หยุดเสพสิ่งที่ไม่มีเป้าหมาย แบ่งเวลามาเสพสิ่งที่เติมพลัง ความรู้หรือแรงบันดาลใจบ้าง ข้อ 9 ไม่ให้อภัยตัวเองเมื่อพลาด คุณจะพลาดครับ เพราะคุณเป็นมนุษย์ แต่จงให้โอกาสตัวเอง คนที่พัฒนาเร็วไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วลุกเร็ว หยุดตอกย้ำตัวเองว่าแย่ บอกตัวเองว่าฉันกำลังเรียนรู้ ข้อ 10 ไม่เคยหยุดทบทวนว่าเรากำลังไปทางไหน ทำงานทุกวันแต่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่า ฉันทำไปเพื่ออะไร ถ้าคุณไม่เคยหยุดคิด ชีวิตจะเหมือนวิ่งอยู่กับที่ หยุดไหลไปตามวัน หัดนั่งนิ่ง ๆ แล้วถามใจตัวเองเดือนละครั้งก็ยังดี 10 ข้อนี้คุณไม่ต้องเลิกให้หมดภายในวันเดียว แต่แค่เลือกเลิกทีละข้อ คุณจะเห็นเลยว่า เส้นทางการพัฒนาตัวเองมันโล่งขึ้น ง่ายขึ้น และเร็วขึ้นจริง ๆ คุณกำลังจะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นวันละนิด และสุดท้ายก็จะเก่งกว่าที่คุณเคยเป็นเมื่อวาน เพราะคุณเลือกเปลี่ยนสิ่งเล็กๆ ก่อนใคร อย่าโทษเวลา อย่าโทษดวง เพราะบางทีสิ่งที่ขัดขวางคุณที่สุด ก็คือตัวคุณเองครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หากคุณดูคลิปนี้จบแล้ว ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ